ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมารู้จักการใช้งาน Method กัน นะครับ Method ก็เหมือนเป็นคำสั่งหนึ่งที่อยู่ในคลาสนะครับ ซึ่งเราเป็นตัวกำหนด นะว่าจะให้มันทำอะไรได้บ้าง นะครับ เป็นคำสั่งนะครับ นะครับ ผมจะสร้างคลาสขึ้นมาใหม่นะครับ ผมตั้งว่า Method แล้วกัน นะครับ ผมจะสร้างคลาสขึ้นมาใหม่ ผมจะมีอยู่2คลาสนะครับ คลาส A นะครับ กับคลาส B นะครับ อ้าว ทำไม error ทำไมคลาส error นะครับ เรามาดูกันนะครับ duplicate class นะครับแสดงว่าคลาสเนี่ยมันซ้ำอยู่ ซึ่งในแพ็กเกจเนี่ย แสดงว่าในแพ็กเกจนี้ต้องมีคลาส A กับคลาส B ถูกใช้แล้วนะครับ ไหนผมมาดูที่งานเก่าเลยสิ เห็นไหมครับ คลาส A คลาส B ผมถูกใช้ไปแล้ว ผมไม่สามารถใช้ชื่อคลาสเดียวกันภายใต้แพ็กเกจเดียวกัน นะครับ ผมใช้ไม่ได้ นะครับ ผมก็เปลี่ยน เป็นอะไรดี ผมเปลี่ยนเป็น คลาส X นะครับ กับคลาส Y ผมเปลี่ยนเป็นคลาส X กับคลาส Y นะครับ ผมสร้างส่วน method ตรงนี้ก่อน นะครับ รันดู ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปผมจะสร้าง method ผมจะสร้าง method ผมจะสร้างที่คลาสนี้ คลาส x นะครับ ซึ่ง method เนี่ย รูปแบบมันเป็นยังไง เรามาดูกันก่อนนะครับ ผมจะเขียนรูปแบบดูก่อน นะครับ รูปแบบการสร้าง method ก็คือ นะครับ modifier อ้าว เจออีกแล้ว modifier นะครับ return type นะครับ method name นะครับ method name นะครับ วงเล็บนะครับ ข้างในจะมีอะไร parameter นะครับ ตามด้วยปีกกาเปิดปิด ส่วนในปีกกาเปิดปิดเนี่ยนะครับ ในปีกกาเปิดปิดก็จะเป็น method body นะครับ นี่คือส่วนของการสร้าง method method จะมีประมาณนี้ จะมีแค่นี้นะครับ คืออะไร modifier นะครับ ก็คือการกำหนดสิทธิ์การใช้งาน method ตัวนี้ นะครับ return type คืออะไร ค่าที่ method ตัวเนี้ยส่งค่ากลับไป นะครับ ซึ่งเป็นชนิดข้อมูลที่ส่งกลับโดย method ตัวนี้ นะครับ เช่นรับข้อมูลมาเป็น string ผมก็จะส่งค่า string ออกไป ส่งคืนกลับไป นะครับ method name ก็คือชื่อ method นั่นแหละ อย่างเช่น method ตัวนี้ก็คือ method ชื่อ main เห็นไหมครับ Parameter นะครับ เป็นชุดของข้อมูลที่ส่งให้ method ตัวนี้ทำงาน เรารับค่าข้อมูลเข้ามา แล้ว method ตัวนี้ก็จะเอาค่ามาทำงานนะครับ ซึ่ง modifier กับ parameter เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ตามด้วยปีกกา ส่วน method body ก็จะเป็นชุดคำสั่งของมัน นี่คือชุดคำสั่งนะครับ อย่างเช่นเรามาเปรียบเทียบกับตัวนี้นะครับ public static ก็คือ modifier กำหนดสิทธิ์ของมัน ซึ่งกำหนดสิทธิ์เป็น public อย่างที่เคยพูดไว้นะครับ return type เป็น void นะครับ เป็น void ก็คือไม่ return ค่ากลับนะครับ ก็จะใช้ void ตัวนี้ แต่ถ้า return ค่ากลับจะเป็น string เป็น int แล้วก็เปลี่ยนมันไป แต่ void นี่คือจะไม่ return ค่ากลับครับ main นี้คืออะไร main นี่คือ method name นะครับ method ตัวนี้ชื่อ main นะครับ parameter คือค่าที่ส่งเข้ามา นี่ส่งมาเป็น string นะครับ ส่งมา string ที่ชื่อตัวแปร args argument นะครับ จะเปลี่ยนอย่างอื่นก็ได้ เห็นไหมครับ ผมเปลี่ยนไปอะไรก็ได้นะครับ แต่แล้วมันเป็น string เห็นไหมครับ ต่อไปผมจะสร้าง method ที่ class x นะครับ ดูดีนะครับ ส่วน modifier ผมจะยังไม่กำหนดนะครับ ซึ่งมันจะกำหนดหรือไม่กำหนดก็ได้ เห็นไหมครับ return type ผมจะไม่ return ค่ากลับ ผมจะใช้เป็น void นะครับ ไม่ return ค่ากลับ ผมตั้งชื่อ method name ว่า name ผมตั้งชื่อว่า name นะครับ ส่วน parameter ผมไม่ใส่ นี่ parameter ผมไม่ใส่นะ ผมก็สร้างให้ method เนี่ยใส่คำสั่งให้มันนะครับ ใส่คำสั่งให้มันปริ้นออกมาว่า hello I am method name class x hello I am method name class x นี่ครับ ผมจะให้ประกาศคำนี้ออกมา ซึ่งตัวนี้มันแยกคลาสกันนะครับ คนละคลาสกันเลยสองส่วนนี้ เห็นไหมครับ ผมจะเรียกใช้ method นี้ของคลาสนี้มา ซึ่งผมจะเอาข้อมูลของคลาส x มาเนี่ย ต้องทำอะไรก่อนครับ ที่บอกไปก็คือต้องสร้าง object ก่อน ผมจะดึงมาเลยไม่ได้นะครับ ผมเลยต้องสร้าง object ของคลาสมัน x ตัวแปรชื่ออะไรดี ตัวแปร n นะครับ new x นะครับ แล้วเราจะดึง method ตัวนี้มาใช้ ผมก็ต้องเป็นชื่อ object ของเรา พอนี้เป็น object ของ class x เห็นไหมครับ x dot นะครับ แล้วก็ method name นะครับ นี่คือชื่อ method เห็นไหมครับ name ถ้าผมเป็น name ใส่ s เข้าไป ตัวนี้ก็เพิ่ม s ไป นี่คือชื่อ method นะครับ สัญลักษณ์นี่คือ method ชื่อตามด้วยวงเล็บ ลองรันดูนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมดึงเอา method ของ class x เนี่ยมาใช้ใน class y ซึ่งต้องสร้าง object ก่อนนะครับ เราประกาศชื่อ object ตามด้วย method name หรือผมจะสร้างอันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมสร้าง method อันนี้ก็ได้ void aaa print aaa ออกมานะครับ ซึ่งผมจะใช้ n ได้หรือเปล่า ก็คือไม่ได้ เพราะนี่มันเป็น object ของ class x นี่นะครับ แต่ method เนี่ยอยู่ใน class y นะครับ แล้วผมจะเอา method มาเลยได้เปล่า เพราะมันอยู่ในคลาสเดียวกันนี่ เห็นไหมครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องสร้าง object ของคลาสนี้ขึ้นมา ซึ่งก็คือ y yx เท่ากับ new นะครับ new y อ่ะ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ method aa run ไฟล์ เห็นไหมครับ aa ก็จะออกมา method อยู่ตัวไหนต้องสร้าง object ของ method ของคลาสนั้นด้วยนะครับ ซึ่งจะมีแบบหนึ่งก็คือแบบ static นะครับ คือไม่ต้องสร้าง object แต่เราจะได้เจอกันในบทถัดไปนะครับ แบบ static นี่คือรูปแบบของการสร้าง method และการเรียกใช้ method นะครับ นี่คือรูปแบบของมันนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับ ตรงไหนฟังแล้วกลัวจำไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น Object สร้าง Object ของบทที่แล้วนะครับโดยรวมก็มีเท่านี้ครับ การใช้งาน Method นะครับ